ครับสวัสดีเช้าเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้ก็ฝนตกชุ่มฉ่ำนะครับ ตกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วเนาะ ก็ วันนี้นะครับ ก็ได้เวลาที่จะพาทุกท่านมาดู หอยปังนะครับ จะมาอัปเดตการเลี้ยงหอยปังให้พวกท่านได้ดูนะครับ วันนี้หอยปังผมก็ ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยตั้งแต่ได้มาตั้งแต่มิถุนาเนาะตั้งแต่ยี่สิบแปดมิถุนาฟักไข่นะครับ มิถุนากรกฎาสิงหาก็ตอนนี้อยู่ประมาณสองเดือนครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหอยปัง จากตั้งแต่ฟักไข่วันที่ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับจนถึงวันนี้ นะครับวันที่สิบ สี่กันยาอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หอยปังอายุสองเดือนกว่าๆอ่าจะอยู่ไซส์ไหนแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่าตอนนี้หอยปังนะครับก็ กินค่อนข้างดุนะครับ <laughs> กินค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียวอ่าพวกจอกแหนที่เคยใส่ไว้นะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับแต่ว่าดูแล้วที่ผมว่าอันตัวที่เขากินนะครับก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับ อ่าตัวนี้นะครับ ใบมะละกอเนาะ อ่าไม่มีไม่มีไม่มี นะครับก็ ตอนนี้นะครับอ่านี่เดี๋ยวให้ดูนะครับหอยปัง อ่า มีหลายคนถามเข้ามาว่าหอยปังยังยังอยู่ไหมนะครับตายหมดหรือยังนะครับเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้อันนี้จะไซส์เกือบเท่าของแม่มือแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับมีหลายไซส์นะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยเนี่ยดูนะครับ นะครับ ปัญหาของการเลี้ยงหอยปังก็คือเขาบอกว่ามันตายนะครับแต่ของผมยังไม่เห็นมันตายนะ ยังไม่เห็นตายนะครับ นะครับดู นี่นะครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงด้วยใบมะละกอเป็นหลักครับเพราะว่าไม่มีโอกาสได้ไปหาจอกแหนนะครับ เนี่ยครับเลี้ยงด้วยใบมะละกอเป็นหลักเลยเนี่ยครับไซส์ใหญ่แล้ว หอยปังสองเดือนกว่านะครับ นะครับสำหรับเท่าที่ดูนะครับน่าจะ โอกาสรอดค่อนข้างสูงแล้วนะครับหอยปังนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเอาไว้อีกสักอีกสักเดือนเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าหอยปังไซส์จากออกจากไข่จนถึงจะกินได้เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักเอ่อหกเดือนนะครับฉะนั้นเดี๋ยวรอ เข้าเดือนที่สามหรือเดือนที่สี่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พวกท่านดูอีกทีนะครับว่าเดือนที่สามเดือนที่สี่หอยปังผมจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมอ่าก็ใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็ฝากกรุณาขอความเมตตานะครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ